วันนี้อยู่กันในเกม Anime Final Strike นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะทุกคนว่าเราควรทำอะไรบ้างก่อนที่จะอัปเดตนะครับ เกมจะอัปเดตตอนประมาณตี 3ของวันอาทิตย์นะทุกคน เกมได้ spoil มาแล้วนะครับ นี่ อันนี้นะทุกคนคือน่าจะเป็นเรื่องของ Fire Force ปะที่มันเป็นนักดับเพลิงอะ่ะน่าจะใช่นะครับทุกคนน่าจะเป็นเรื่องนี้นะ ทุกคนสามารถเข้ามาดูได้นะครับ ตรงนี้นะทุกคนอย่างแรกนะครับ ที่เราควรเตรียมนะ คือให้เราแบบฟาร์มพวก reroll ฟาร์มของอะไรไว้อย่างเงี้ยให้เยอะๆนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งมารู้ว่า reroll มันเพิ่งรู้ว่ามันจะอัปเดตอะผมก็เลยใช้ reroll ไปเลยเหลือแค่29นะครับ ตอนแรกผมฟาร์มไว้ 500 กว่า ผมไปรีให้กับเนี่ยตัวรับเนี่ยก็เหลือแค่ buff damage 5%นะทุกคน อย่างแรกนะครับ ที่เราควรเคลียร์นะทุกคนคือด้านของจิ้งจอกเก้าหางนะครับ เห็นปะเลือดมันจะหมดแล้วนะทุกคน คือเวลามันใกล้จะหมดแล้วนะครับ คือเราจะไม่สามารถหาได้แล้วนะทุกคนเนี่ยอันเนี้ยคือให้เราแบบมาแลก reroll มาแลกอะไรให้หมดเลยนะทุกคน แล้วก็นี่ shard ของ secret ก็ให้เรามาแลกทั้งหมดนะทุกคน คือมันจำเป็นต้องแลกนะครับ เพราะว่าเพื่อในอนาคตอ่ะมันจะเป็นต้องใช้เยอะนะครับ โอเค คือตัวที่สามารถหาได้จากในนี้ก็จะมีมินาโตะนะครับ อยู่ไหนวะ นี่มินาโตะแล้วก็เอ้ยอันนี้โอบิโตะโทษที แล้วก็มินาโตะนะครับ มินาโตะผมอยู่ไหนวะ เออนี่ตัวนี้ โอเคสองตัวนี้นะทุกคน คือแนะนำให้เรารีบไปหาก่อนนะครับ เพื่อในอนาคตนะ มันจะหาไม่ได้นะครับ เพราะว่าโอบิโตะนี่คือแบบโหดนะทุกคนเนี่ยดูดิเห็น damage ปะโคตรโหดนะครับตัวนี้ โอเค แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ คือให้เรามาเตรียมตัวละครนะทุกคนเพื่อที่จะเล่นในอัปเดตหน้านะครับ ตัวละครที่แนะนำนะทุกคนก็จะมีอิจิโกะนะครับ ที่เราควร EVO นะทุกคนแป๊บนึงนะ มีอิจิโกะหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัวเงินอย่างเงี้ยจริงๆตัวเงินตัวนี้ก็ควรมีนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ EVO นะตัวนี้ร่าง EVO ผมก็มีนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับเป็นอุนคิโอล่านะทุกคน ตัวนี้ก็ถ้าเป็นพวก The One หรือว่า Emperor อย่างเงี้ยอัพแค่ขั้น 9 ก็ไหวทุกด่านแล้วนะทุกคน แล้วตัวต่อไปก็เป็นซาสึเกะแล้วกันซาสึเกะก็ถือว่าดีพอสมควรนะ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ EVO นะครับ ตัวนี้ เอ้ยผม EVO ไปยังวะ เดี๋ยวขอไปดูกัน คือจริงๆผมก็ไม่ได้ EVO ทุกตัวหรอก เพราะว่าขี้เกียจนะครับ แต่จริงๆผมก็ EVO ได้แหละ แต่ว่ายังไม่ได้ EVO นะครับ แล้วก็นี่ตัวนี้เบจิต้าเบจิต้าก็โหดนะทุกคนตัวนี้ แล้วก็เรนโงคุ จริงๆเรนโงคุมันติดไฟ มันอาจจะมี meta ธาตุไฟมาใหม่นะครับ เรนโงคุก็ถือว่ายังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเพื่อ meta ธาตุไฟมาผมคิดว่าไม่น่าตก meta นะครับ ตัวเรนโงคุนะ โอเค แล้วก็อย่างต่อไปนะครับที่ควรทำนะคือ ให้เราใส่โค้ดให้หมดเลยนะทุกคน คือโค้ดที่มีตอนนี้ให้เราไปรีบใส่นะครับ เพราะว่าถ้าอัปเดตแล้วมันก็จะใส่ไม่ได้แล้วนะทุกคน แล้วก็ที่เราควรเตรียมไว้นะทุกคนคือ อันนี้นะครับที่ re stat นะเนี่ยเห็นปะคือเราควรเก็บไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปใช้เล่นนะสำหรับใครที่แบบว่ามีน้อยๆอ่ะ คือตัว meta มันมาแน่ๆอ่ะคืออัปเดตหน้าตัว meta มันมาแน่นอน คือต้องให้เรารีบเก็บไว้นะครับ แล้วก็อย่างต่อไปนะคือ ให้เรารีบฟาร์ม part อันนี้นะครับ เนี่ยมันได้ reroll ค่อนข้างเยอะนะทุกคน น่าจะได้เกือบร้อยร้อยกว่าอันอะ150อันหรือว่า100อันนี่แหละ มันสามารถ gift ได้แล้วนะทุกคน ให้เราไปหาซื้อมานะครับ แต่ว่าตัวละครไอเนี่ยมันชื่ออะไรวะ ผมก็ไม่รู้นะ คือมันแบบสายตีติดเลือดไหลอะมันก็ถ้ามีไว้มันก็จะดีกว่านะครับ โอเค แล้วก็อย่างต่อไปนะ ปึ๊บปึ๊บ ให้เรามาที่ shop นะทุกคน อันนี้คือเราควรซื้อทุกวันนะครับ วิธีการหาเหรียญของผมก็คือ การที่เราอ๋อ ลืมปิดเอฟเฟกต์การที่เรามาสุ่มอย่างนี้นะทุกคน คือมันจะเป็นวิธีหาเหรียญที่แบบง่ายที่สุดละสำหรับผมอะ เพราะว่า คือแบบแค่เราไปเล่นแบบไม่กี่ตาอย่างเงี้ย เราก็ได้ของได้เพชรมาแบบเนี่ยผมมีอยู่500,000เพชรนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวผมขอสุ่มได้สัก 15,000ละกันเงิน เพราะว่าจะได้เอาไปแลกไอ้นี่นะ เอาไปแลกพวก reroll แล้วก็อันสีชมพูอะที่มันเป็นที่ re stat อะอันนั้นคือแบบดีมากๆเลยนะทุกคน เฮ้ยได้อุนมาตัวหนึ่ง คือเกมเนี้ยเพชรมันแบบเฟ้อเกินอะเอาจริงนะ คือผมเพชรขนาดนี้น่าจะเล่นได้อีกแบบเป็น10อัปเดตอะเอาจริง หรือไม่ก็แบบมันต้องใช้ระบบ EVO แบบใช้แบบ5ตัว6ตัวไปเลยนะทุกคน ไม่งั้นเพชรมันก็ไม่หมดหรอก ผมมีอยู่400,000กว่า คือขนาดใช้ไปเยอะพอสมควรแล้วนะทุกคน ก็ยังมีเหลืออยู่แบบเหลือๆปึ๊บปึ๊บผมจะสุ่มให้ได้แบบ สัก 20,000 ละกัน เพราะว่าจะได้เอาไปแลก reroll สีชมพูด้วยนะ ช่วงนี้ผม AFK แต่ด้าน Infinite นะทุกคน คือมันได้ reroll แบบเยอะมากนะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็โอเคแลกหมดแล้วไอ้ที่เหลือก็ไม่ต้องแลกก็ได้นะทุกคน แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ raid shop นะทุกคน ตรงนี้คือผมไม่รู้ว่าถ้าอัปเดตอ่ะมันจะรีหรือเปล่านะทุกคนเนี่ยตรงเนี้ย แต่ผมคิดว่านะให้เราแลกไว้ก่อนดีที่สุดนะครับ โอเค แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ ให้เรามาเคลียร์ story ให้ได้ทุกด่านเลยนะทุกคนอ่ะ ให้ได้แบบครบเลยนะครับ เพื่ออัปเดตใหม่มา มันอาจจะต้องใช้ของ EVO หรือว่ามันจะมี Ranger มาใหม่แน่นอนนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย คือให้เรารีบไปหานะทุกคน ให้เรารีบไปฟาร์มอ่ะ โอเค เอาก่อนโอ้ แล้วก็สิ่งที่เราควรทำอยู่แล้วนะทุกคนคือการเคลียร์ challenge นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย คือมันเคลียร์แบบไม่ได้ยากเลยนะ คือให้เราดูท่าตรงเนี้ยเห็นปะ แล้วเราก็เอาตัวไป นี่ผมจะเอาตัวตามนี้ไปแล้วกัน เดี๋ยวไปเล่นให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกัน ว่าแบบปกติผมจะเล่นยังไงนะครับ โอเค ส่วนมากที่ผมจะเล่นนะ คือผมก็จะเล่นแบบชิวๆอะแบบเพราะว่าตัวผมมันก็ค่อนข้างแบบโหดนะทุกคน มันก็อาจจะเล่นง่ายหน่อย อันนี้มันธาตุอะไรวะเนี่ย ให้เราดูธาตุที่ตัวเองอย่างนี้มินาโตะคือมันจะ ได้ครึ่งเสียครึ่งนะทุกคนคือถ้าแสงชนะแต่ว่า magic มันแพ้อย่างนี้มันก็เหมือนแบบโดนหักล้างกันอะก็เหมือนแบบไม่ได้เสียอะไรนะครับ โอเคปึ๊บ มาตัวเงินตัวเดียวก็พอ จริงๆนะทุกคนมินาโตะเอ้ยโอบิโตะนี่คือแบบโคตรเทพนะครับ คือตัวละครมันแบบว่า เทพเกินอะผมคิดว่าทุกคนควรไปหานะ คือตีก็เร็วนะครับแถม damage เนี่ยวางปุ๊บมือหนึ่งเลยเห็นปะ จริงๆมันวางแค่1,000เดียวนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็น buff ให้มันแบบว่าไฮแบบว่าเงินแพงขึ้นนะทุกคน ดูดิขนาดแบบ โคตรแรงอะดูดิแล้วมันเป็นแบบ ธาตุพื้นนะทุกคนเนี่ยเป็น damage ของกายภาพนะครับ โคตรโกงเอาจริงตัวเนี้ยโกงมากแนะนำให้ทุกคนไปหาแนะนำให้ทุกคนไปรีบหาผมว่ามันหายแน่นอน จริงมันหายแน่ๆ หรือไม่ก็อาจจะอันนี้ก็ไม่รู้แต่อาจจะหายนะครับ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวดูดิโคตรโหด คือตัวเดียวอะผมว่าไหวหมดไหวทุก story อะ จริงโคตรโหด เนี่ยเอาจริงๆนะถ้าทุกคนมีตัวเงินตัวหนึ่ง แล้วก็โอบิโตะเนี่ยอันนี้คือเราชิลละคือของผมมันเป็น The One ไงมันก็เลยแบบโหดหน่อยเนี่ยมันไปได้ทุกด่านจริงนะทุกคน คือใครไม่มีก็รีบไปหานะครับปึ๊บเนี่ย แป๊บเดียว โคตรแรงเนี่ยตายละ อันนี้ผมลงไปกี่นาทีเอง โอ้5 นาทีถึงเหรอไม่น่าถึงนะทุกคน5 นาทีโอเคเดี๋ยวไปเจอข้างนอกนะ โอเคนะครับก็ มีประมาณนี้นะทุกคนผมลืมเรื่องอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าลืมนะน่าจะครบแล้วนะทุกคนโอเค ก็เดี๋ยวเรารออัปเดตนะเดี๋ยวเพื่อตัวอะไรมาเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวนะเนี่ยเราอย่าลืมมารับเลเวลตัวนี้ด้วยละกันเพื่อใครลืมนะ โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ไว้ให้ผมด้วยนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรืออยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับบ๊ายบาย